งั้นถ้าพวกเราภาวนาเรื่อยๆนะเราจะพบว่ามันค่อยๆแยกกันนะ เบื้องต้นเราแยกขันธ์กับจิตผู้รู้ออกจากกันได้ ขันธ์ส่วนขันธ์นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จิตผู้รู้จิตผู้รู้จริงๆก็คือจิตชนิดหนึ่งนะวิญญาณก็เป็นจิตอีก6ชนิดนั่นแหละ ไม่คนละอันกัน อย่างที่หลวงพ่อสอนพวกเราเรื่อยๆนะจิตเราต้องตั้งมั่นนะเป็นผู้รู้ผู้ดูเป็นผู้เห็นนะ พอจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้เห็นแล้วเนี่ยคราวนี้เราเห็นอะไรเราเห็นธาตุเห็นขันธ์มันทำงาน เห็นรูปมันทำงานเช่นรูปมันหายใจออกรูปมันหายใจเข้า จิตเป็นแค่คนรู้คนดู เราเห็นรูปหายใจออกหายใจเข้านะมันจะรู้สึกขึ้นมาเลยนะ ตัวที่หายใจอยู่ไม่ใช่เราหรอก นะจะเห็นเลยไม่ใช่เราหรอก แต่ถ้าเราไม่มีจิตผู้รู้มีแต่จิตผู้คิดนะ สติระลึกอะไรมันก็เป็นเราหรือเป็นของเราไม่ตัวเราก็เป็นของเราไป หรือไม่ก็เป็นคนอื่นเป็นของคนอื่น มีเรามีเขาขึ้นมา แต่ถ้าจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่นะ สติระลึกรู้รูปอันนี้เห็นนะรูปไม่ใช่เรา สติระลึกรู้เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ก็จะเห็นว่าเวทนาไม่ใช่เรา สติระลึกรู้สัญญานะก็จะเห็นสัญญาไม่ใช่เรา อย่างเราภาวนาหรือเราไม่ภาวนาก็ได้นะเราอยู่ๆเนี่ยเราเห็นหน้าคนหนึ่งนะ บางทีเราก็นึกชื่อออกนะบางทีเราก็นึกไม่ออกนะ นึกไม่ออกเนี่ยบาปไหม ชั่วไหม ไม่ชั่วอะไรเลยนะมันเรื่องธรรมชาติ บางทีก็นึกออกบางทีก็นึกไม่ออกอะไรเนี่ยเรื่องธรรมดา เพราะอะไรเพราะสัญญาไม่เที่ยง รูปก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยง วิญญาณก็ไม่เที่ยง รูปก็เป็นอนัตตาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตา อย่างสังขารเป็นอนัตตาอย่างเงี้ยจิตจะเกิดธรรมปีติ ห้ามได้ไหม ห้ามไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครเขาห้าม นะ เพราะมันเป็นอนัตตาเพราะงั้นท่านจะน้ำตาร่วงน้ำตาไหลอะไรเนี่ยท่านมีธรรมปีติไม่ใช่โศกะ ไม่ใช่ความเศร้าโศกคนละเรื่องกัน งั้นจะสั่งจิตนะจงอย่ามีปีติ สั่งได้ไหมไม่ได้หรอกจิตเป็นอนัตตา เนี่ยถ้าเราภาวนานะเราจะรู้เลยขันธ์ก็ส่วนขันธ์นะ ขันธ์นะ พออายุเยอะขึ้นก็แก่ คล่ำคล้าชำรุดทรุดโทรม พุทธเจ้าท่านยังบอกพระนนท์เลยตอนท้ายๆนะท่านบอกว่า ตอนนี้ร่างกายของท่านไม่ไหวแล้วละ เทียบเหมือนเกวียนนะเกวียนที่เก่ามากเลยซ่อมแล้วซ่อมอีกจนจะซ่อมไม่ไหวอยู่แล้ว ใกล้จะพังแล้ว ท่านก็บอก เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นพระอรหันต์แล้วไม่มีอะไรเสื่อมสักอย่างนะ สังขารก็เสื่อม สังขารหมายถึงสังขารขันธ์นะ สังขารร่างกายนะเป็นตัวรูปขันธ์มันก็เสื่อม มันเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ห้ามไม่ได้ แต่ภาวนาเรื่อยๆเราจะรู้เลยจิตที่มันพ้นทุกข์กับขันธ์นะมันคนละอันกัน นะ ขันธ์ที่มันมีอยู่นะมันเป็นอุปาทานขันธ์นะ เป็นอุปาทานขันธ์เป็นขันธ์ที่ตั้งแห่งความยึดมั่น จิตนั้นมันพ้นจากความเป็นอุปาทานขันธ์ไปแล้วนะจิตของท่านที่ท่านภาวนาดี